มีมัน
วันนี้เราขึ้นรถเขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ
ซาเล้ง
ซาเล้ง
ซาเล้งแล้วก็คุณลุงขี่จักรยานให้เราเพลงอะไรดังอีกนะคุณลุง
ก็เรียกซาเล้ง
ก็เทพมันดังดีๆอ่ะ
เพลงต้องจากเธอไกลเพื่อไปลอนดอนร้องได้ไหม
อืม
โอ้อันนั้นวงชาตรี
โอ้โห
ต้องจากเธอไกล
ชาตรีชาตรี
เพื่อไปลอนดอน
โอ้ไกลมากอันนั้นคือมัน
อืม
นี่เคยเคยได้ยินได้ยินแต่ร้องไม่ได้
ทีหลังมาอีกไง
เออ
ทีหลังมาจาก
แล้วเพลงอะไรที่คุณลุงร้องได้อีก
ลืมของนั่นอะไรว่า
ไอ้นั้นน่ะ
สุนทราภรณ์อะไรนะ
สุนทราภรณ์เหรอริมฝั่งน้ำได้ไหมอ่ะ
เออใช่ต้องสุนทราภรณ์
<laughs> ฮะ
ริมฝั่งน้ำ
เรื่องฟังฉัน
ขึ้นต้นอะไร
ก็ได้
ริมฝั่งน้ำ
อันนั้นก็ได้ทำเธอนะ
พันฟ้ามาคร
เออก็ได้ยินได้ยินแต่ร้องไม่ได้
วนเคยได้ยินแต่ร้องไม่ได้
เคยได้ยินแต่ร้องไม่ได้
ชอบกันนะ
ต้องไอ้นี้หยาดเพชร
แล้วเพลงอะไรร้องได้อะหยาดเพชรเรือนแพล่ะเรือนแพ
เดือน
เพลงเก่าเลย
คนละคีย์ สุข
จริงๆก็เสียทลาเหรอ
จริง อิงกระแสธารา
หนังอะไรแล้วนี่เพลงนี้
อ่าใช่
แล้วเพลงสมัยคุณลุงที่ฮิตฮิตเพลงอะไรอะคะ
เพลงหนัง
ฮะ
เอลวิสเพสลีย์
คุณลุงเกิดพศอะไรอะ
<laughs> สองสี่เก้าแปด
โอ
โอ้
โอ้
้
ก็พอๆกับพ่อ
ยังขี่ ซาเล้งอยู่เลย
สองสี่เก้า
อืม
โอ้
แปดอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกหก
เท่าพ่อหกสิบหก
สิบหก
หกสิบหกสอง
เท่าแม่เลย
พ่อแม่ใช่
สี่เก้าแปด
เท่าแม่เขาเลย
ตอนนั้นก็ต้องเพลงรุ่นรุ่นพวก
ใช่พ่อพ่อกับแม่เรานั่นแหละ
พ่อแม่เรานั่นแหละ
อืมอืม
ก็ชลิน
อ๋อก็แก่กว่าพ่อเราสองปีพ่อเราสองพันห้าร้อยชลินนันทนาคร
ชลิน อะไรอย่างนี้แหละ
อืม
เพลงอะไรอ่ะนึกเพลงให้หน่อยดิ
<laughs> นึกไม่ออกแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ออกหรอก
เพลงชลินเนาะเพลงพวกไอ้นี้ไงคำมั่นสัญญาป่ะ
มานี่ไงมาสมัยนี้ ก็ไปแล้ว
อ๋อเพลงนี้เพียงคำเดียว เพ
เพียงีเดียวสั้นๆนะ
ยงคำเดียวที่ปราร
อ๋อเพลงคนละเพลงแล้วเดี๋ยว
อ้าวผิด
<laughs>
อ๋อไม่งั้นก็ต้องเป็นเพลง
อ้าว
เพลงอะไรนะที่ลุงบอก
นั้น
เพลงอะไร
เพียงเพลงเดียว
เพียงคำเดียวสั้นๆนะ
เพลงอะไรวะ
อ่า ร้องยังไงนะว่าอาจจะไม่ทัน
ฮะ
อ๋อ อ๋อใช่ไหมชลินเหรอ
ถ้าสุนทราภรณ์ก็
เออ
หรือไม่ก็เป็นอะไรนะถนัดสีเหรอ
พวกอะไรวะ
เออ
ถ้าสุนทราภรณ์มันจะมีเพลงอะไรอะ
ดังๆนะ
ที่ดังๆไอ้พวกอะไรวะ พิษรักอยากจะถอนพิษใช่ป่ะไม่ใช่
เห็นลมละเมอเพ้อหวานอันนั้นไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะสุเทพ
แทน
เพลงลม
มา
ลมสวาทอะไรพวกนี้ป่ะ
เห็นลมละเมอเพ้อหวานคือว่าใช่ไหม
อืม
เห็นฟ้า
นึกไม่ออกเลยอะ ไม่ได้ลองเกะมานานแล้วมันนึกไม่ออก
อืม
เพียง
จูบดิน
เพลงใครวะ
เพลงอะไรวะเพลงพี่แจ้ดังป่ะลุง
เออ ไอ้ซอยนี้นี่ทะลุไปถึงคอนโดนั่น
ดัง
ดัง
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
เพลงพี่แจ้เพลงพี่แจ้ก็ดัง
อ่า
เออแสนรัก
แต่
จงใคร
ใช่
ควรหัวใจ ใครต่อใคร ไหนกัน
แสน
แสนรักมัน
ห่วงใยเธอ
เธอมากกว่าฉัน
มัวปิดบัง ฉันใย มีเรื่องใด พูดกันบอกกับฉัน อย่าทำเป็นเหินห่างไป
แจ้สุนทราภรณ์
อ๋อคุณว่า
สายตาเธอบ่งบอกถึงใจกัน อย่าหลอกจะรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าห่วงฉันเลย
ของสุเทพเพลงนั้นที่ที่ร้องเพลงนั้นเพราะ
อ๋อ
เพลงอะไรอะคะ
ที่ร้องที่ที่ที่ร้องให้ฟังกันนั่น
เมื่อกี้เนี่ยเพลงแรกเหรอ
เมื่อกี้เหรอ
อืม
ถึง
อ่า
อย่างไร
เออนั่นแหละใช้ได้เลย
พี่ยัง
อ่า
รักเธอ
รัก
อืม
ไม่คลาย
มีกตินะเพลงเนี้ย
ตรา
อื
บชีพนี
ม แล้วก็มีเพลงไหนอีกนะ
้ วอดไว้
เยอะเพลงสมัยนั้น
เป็นเขา ทาง มันมีเพลงเยอะมากเลยอะ
ใช่ นึกไม่ออกตอนนี้
ที่เพลงเพลงที่ผู้หญิงร้องอะไอ้พวกที่สรัญญาเขาเอามาร้องใหม่อะ
อืม
สรัญญาเอามาร้องใหม่อะ
โอ้โห
ฮะ
ไกลมากต้องอรวีสุกานนท์อะไร
ใคร เออ
ไม่นี่มันจะมีอะไรแบบ
แนวนั้นเหรอ
อะไรวะ
อืม
ลมเอ่ยเจ้าบอกรักมาให้ใคร
อ๋อรักไหม
เออ
จงพัดกลับไป
ผมแก้เหรอ
หรือไทย
ฉันมองฉันพอ
<laughs>
แล้วมันก็จะมีเพลงอะไรนะที่พี่ที่เกษียณที่ทำงานแล้วเขาชอบมากเลยเพลงรักข้ามขอบฟ้า
มีเศษตังค์ไหมเนี่ย
อ่ะถึงแล้วเหรอ
รักข้าม
อืม
อืม
ขอบฟ้า
เท่าไหร่คะลุง
สามสิบ
รักคือ
สามสิบเอามายี่สิบ
อ่า
สื่อภาษาสวรรค์
เดี๋ยวเขามีสิบบาท อ่าขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตั้งใจให้คุณลุงแล้ว
ง่ายเลยนะ <laughs> ดีนะ
สามสิบหรอ
ขอบคุณนะค
ถูกมากเลย
ไม่
ะ
อ่ะขอบคุณนะคะ
ได้มานานแล้วเนี่ย
ครับครับครับ
คุณลุงโชคดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ
อ๋อ
ไม่ได้มาแถบนี้นานมาก
อย่าลืมกลับบ้านไปร้องเพลงนะ
พอร้องทุกที่เที่ยวเนี่ยขี่รถทีแล้วลืมคืนก็ร้อง
เออใช่เดี๋ยวเดินทะลุไปอีกซอยหนึ่ง
<laughs> อ่า โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
อ่า ครับขอบโชคดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีสงกรานต์นะเล่นกันดี
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อ๋อก็คือ รถไปไม่ได้แล้ว
ใช่ก็คือเนี่ยทะลุไปซอยด้านเขา
อ๋อ
ก็คือถ้าบางทีอะเขาก็จะเดินออกทางนี้
อ่า
ถ้าเขาเรียกอะไรนะ
หนูก็เข้ามาลึกเหมือนกันเนาะ
ใช่เนี่ยแล้ว
สนุกมากเลยนั่งซาเล้งแค่สามสิบบาทเอง
เนี่ยไอ้ตรงนั้นก็ถนนที่ใต้ทางด่วนเนี่ยที่เราวิ่งเมื่อกี้
สงสารลุงเลยอะสามสิบบาท
ก็คือได้หลายทางไง
ลองขี้หมา
อืม
อ้าว สงสารลุงเลยอะขับมาตั้งนานได้สามสิบบาท
สามสิบบาทแล้วทำไมไม่ให้อีก
ไม่ได้หยิบเงินมา
ไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้แหละ